ไม่มาเรีย ฉันไม่ให้เธอเข้าหรอก
ฉันบอกให้ออกจากประตู
ก็บอกว่าไม่ไง
ออกไป
ฉันบอกว่าไม่ออก
ไม่เข้า จริงใช่ไหมที่เขาลือกันว่า เธอเอาผู้ชายมานอนกกอยู่ที่บ้านน่ะ
ไม่มีโว้ย
แล้วทำไมเธอไม่ให้ฉันเข้าบ้าน
แล้วทำไมวันนี้เธอถึงอยากเข้าบ้านฉันนักหนาล่ะฮะ
ฉันปวดขี้ไอ้บ้า
ส้วมบ้านฉันก็เต็มหมด
ฉันจะขี้รดกางเกงอยู่แล้วนะ
เฮ้ย จะขี้หรือไม่ขี้ มันก็เรื่องของเธอ มันคือตูดของเธอ
ใช่ มันคือตูดของฉัน แต่ฉันขอแค่1 นาทีนะไม่เข้า
ที่นี่มันบ้านของฉัน ฉันจะให้ใครขี้หรือไม่ให้ก็ได้
ไม่เข้า เมื่อวานเธอยังขี้รดในห้องน้ำบ้านฉันเลยนะ
เฮ้ย ก็ท้องมันเสียนี่โว้ย
แล้วทำไมเธอไม่ล้างให้สะอาด
ฉันก็ล้างแล้วนี่ไม่
แต่มันไม่เที่ยง แม่หาว่าฉันเป็นคนขี้
มาเรียฉันไม่ได้ตั้งใจ